ครับผมสำหรับร้านป๋องซุปเปอร์คอมนะครับตลาดนัดสวนจตุจักร 2 มีนบุรีนะครับ เขาก็ รับซ่อมคอมนะครับประกอบคอม แก้ปัญหาเรื่องความร้อนคอมพิวเตอร์นะครับเล่น เกิดปัญหาแฮงก์นู่นนี่นั่นนะครับ ก็มาได้เลยตัวนี้ test ความร้อนนิดนึงนะ รู้สึกว่าตัวนี้พอสมควรครับ พัดลมบางรุ่นไม่เหมาะกับ CPU บางรุ่นนะครับต้องดูนิดนึง คือบางทีความร้อนสูงเกินไปนะครับเราต้องดูด้วยนะครับถ้าเป็นรุ่นเก่าๆที่นาโนเยอะๆนะครับกินไฟเยอะๆตัวแรงครับสมัยก่อนจะค่อนข้างกินไฟตัวนี้เป็น i7 นะครับ 950 ตัวนี้ตัวแรงนะครับปีเทพ เปิดมาก็58แล้วนะ องศา ไม่ได้นะครับถ้าเล่นเกมนี้น่าจะหนักกว่านี้นะความร้อน รอพัดลมพวกนี้ก็ แรงระดับหนึ่งนะครับใส่พวก i5 เจนใหม่ๆได้นะครับ Gen 4 Gen 6 Gen 2 Gen 3 ได้ เป็น i7 เจนแรกที่เป็นซีรีส์950 นี้ไม่น่าได้นะเพราะว่า แรงลมไม่ถึงนะครับนี่คือเปิดรันดูเฉยๆเทสไป ร้อนขึ้นระดับสูงสูงมาก ใส่ต้องลองจุดน้ำดูนะ จริงๆพัดลมเขาก็มีนะครับแต่ว่าก็ มันไล่ความร้อนไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับของเดิมก็ไม่มากครับความร้อน คือร้อนว่างั้นเถอะ แก้ปัญหากัน ลองใส่จุดน้ำดิจะลดไปเยอะไหม ไม่เยอะนะครับเพื่อน สอบถามกันมาได้ครับ ตัวนี้เป็น นะพูดถึงตัวนี้นิดนึง Sapphire ตัวพิเศษนะครับมีปุ่ม OC นะครับตัวนี้ จริงๆแล้วถ้าสเปค CPU RAM ได้ก็ ไม่ต้องไปทำอะไรมันครับตัวนี้แรงอยู่แล้ว ตัวนี้ระบบน้ำนะครับก็อุณหภูมิตามนี้ฮะ อุณหภูมิของน้ำนะครับ ไม่ใช่อุณหภูมิ CPU ก็ใกล้เคียงกับน้ำนะ ไม่ห่างกันมาก โอเคเดี๋ยวมาลองกันดู93แล้วครับนี่ยังไม่ได้เล่นอะไรนะ93 950ที่ผมใส่ตัวฟิออนตัวนี้นะครับ 3.8 นะครับตัวนี้5687 3.8 L3 62 เมกนะครับ4 คอ 8 เทรด ตัวนี้ แรงแรงแทบเทพนะ ไว้ทำงานนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาลองกันตรงนี้ก็950นะเล่นเกมลื่นนะแต่ว่า ตีเรื่องความร้อนนิดนึงโอเคครับ